อืม
เป็นไงครับโอ้น้ำลายแตกน้ำ
บ่มากินกล้วย เอาไปหาหงก็ได้
เขาบรรยากาศโดนมาทงไงๆกินยังก็แซ่บ
นี่ครับ
ตำข่า
ตำข่านี่เนาะ
นะ
กับผักกระโดนมานี่
อ่า
โอ
มันกินคำให้ญ่นะผักกระโดน
ยพี่น้องเอ้ยเมืองเมืองครับพี่น้องเมืองไทยกินครับ
มันสิแขน
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบาหวานมื้อนี้ได้มาร่วม พามาเล่นทุ่งนาครับเนาะมื้อนี้เนาะเพิ่นมื้อนี้เพิ่นคือว่างหมู่มื้อนี้
มันจะบาดมือ
มื้อนี้มีภารกิจอ่ะ
นะครับ มื้อนี้
ไปล้างมือกินขนมทุกคน
พี่กับบ่เผ็ดไหมมันจะเอาหยังปลูกบ่
โอ้ครับเธอ
เอาน้ำตาลใส่ได้บ่นี่แทนปุ๋ย
น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย ตำข่า
ก้อยหอยใส่เปียงล่ะ
นี่ครับพี่น้องตำข่าครับเนี่ย ต้นปลาแดกเป็นตัวเป็นตัวครับเนาะ นี่ครับ
นี่พริกหยวกผมเลย
ตากน้อยๆ
ผักกระโดนครับนี่
เออบ่เกี่ยวอัน
มันจะตกปีใหม่มานั่งนี่
ต้องใช้ลูกโดดป่ะ
หืมลูกโดดลูกโดดติ
อันบ่เผ็ดหรอกพี่มันจะบ่เผ็ด
ลูกน้อยนึงครับเนาะ
บ่เผ็ดเด้อพริก
โอ้ครับพี่น้องเมืองเมืองเมือง โอ้น้ำลายแตก
จะข้ามกันหรอวะนี่
โอ้สีปลาแดกแท้นี่
อืม
ปลาแดกก็เฮ็ดเองนี่นะ
อืม ขอท่าขอท่า
อืม วิธีการสีปลาแดกนะเขาจะไปสีหลังเลือดจากหลังมันนะ ห้องเสีย
อืม
เนี่ย เจ้าผู้บ่าวผู้บ่าวเจ้าผู้บ่าวกับผู้สาวบ่บ่ให้กินบ่ให้สีปลาแดกเขาเจ้าว่า
อันนี้ อืม
เขาเจ้าว่ามันสิเอบ่ขึ้น
อันนี้เขากินได้เพราะว่าเขายังไม่มีผู้สาว
แม่นครับ
เอา
ครับผมอืมสุดยอดพี่น้องเอ้ยตำข่า บรรยากาศรอบๆนี่ครับอยู่สวน
<laughs> เห็นแต่หัว
อยู่สวนอยู่ทุ่งนาครับมื้อนี้มีโอกาสได้มาเล่น มาเลาะอยู่ทุ่งนาครับมื้อนี้ครับ พี่น้อง
มาเจ้ามวยเดี๋ยวไปงุ้มหอยต่อ
นี่ครับ อีกท่านหนึ่งก็หาหอยครับเนาะเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวมื้อแลงพอกันครับพี่น้องกับเมนูก้อยหอย จี่หอยครับ เอาบรรยากาศอยู่ทุ่งนา
เบิ่ง
ลมโชยๆเย็นสบายครับเนาะ
ผัก ผักสวนกล้วยที่เราไม่ได้ปลูกเองเบิด
นี่ครับบรรยากาศ
ถั่ว ผักผักสุภาพ
ครับ
ผักขานะ
นี่นะครับความสุขแบบอีสานบ้านเฮาครับปลูกเองกินเองครับผม นี่ก็ตำข่า เอาครับมื้อนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากด้วยนะครับฝากติดตาม บ่าวแหลมพาเลาะนำนะครับ ทางช่อง YouTube และ Facebook นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้นำนะครับเด้อ
น้อยนะจะหันหน้าจะนั่ง